มีใครยังไม่รู้จักบ้าง สินเชื่อที่เป็นของบริษัทคนไทย ทำขึ้นมาเพื่อคนไทยจากใจคนไทยคนหนึ่งเลย ซึ่งจะให้บริการสินเชื่อที่กู้เงินผ่านแอปพลิเคชัน เป็นสินเชื่อเงินด่วนที่อนุมัติได้เร็ว อาจจะเร็วมากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับความถูกต้องความชัดเจนของเอกสารที่ส่งไป ซึ่งในส่วนนี้ก็ถือว่าสำคัญไม่น้อยเลยทีเดียว เปิดโอกาสมากๆสำหรับทุกคนแล้วก็เปิดโอกาสมากขึ้น เพราะว่าไม่เช็คเครดิตบูโร เป็นการสมัครแล้วก็ยื่นเอกสารออนไลน์เท่านั้น ซึ่งจะทำให้หลายคนเนี่ยเข้าถึงแหล่งเงินได้มากขึ้น ไม่ต้องหันหน้าไปหาธนาคาร ไม่ต้องไปกู้เงินนอกระบบ ซึ่งในส่วนนี้จะบอกเลยว่า เป็นสินเชื่อที่ไม่ต้องมีการโอนใดๆ ไม่มัดจำทั้งสิ้น เขาก็จะให้วงเงินได้สูงสุดเนี่ยคนหนึ่ง หนึ่งหมื่น บาท แต่ว่าจะมีการคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มีการคิดค่าธรรมเนียมด้วยนะ สิบสี่ถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งเปิดโอกาสให้กับทุกคนทุกอาชีพนั่นแหละ แล้วก็ทุกเพศ อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป แต่คุณจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท ไม่ว่าคุณจะรับรายได้ผ่านบัญชีธนาคารใดเนี่ยก็สามารถสมัครได้หมด ฉะนั้นเขามีเงื่อนไขง่ายๆให้คุณใช้แค่บัตรประชาชน เอกสารรายได้ที่คุณมี อย่างเช่นคุณมีสลิปเงินเดือน มีหนังสือรับรองเงินเดือน หรือว่า มี statement คุณก็สามารถจะเลือกมาได้เอามาใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง คุณก็ควรจะมีสถานที่ทำงานที่สามารถติดต่อได้ มีหน้าสมุดบัญชีธนาคารเอาไว้ให้รับเงินโอน ถามว่าเป็นสินเชื่อที่เข้าใจคนไทยมากๆเลยนะ แล้วก็เข้าใจสถานการณ์โลกจริงๆ พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือ เพียงแต่ว่าคุณจะกู้เงินกับที่นี่จะต้องดาวน์โหลดแอปเท่านั้น การกู้ผ่านแอปก็ต้องระมัดระวังให้มาก สมัครให้มันถูกที่ถูกแอป โหลดได้จากการที่คุณแอดไลน์หรือไม่ก็คลิกดาวน์โหลดที่หน้าเว็บไซต์ คนที่อยากจะกู้เงินคุณดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันตัวนี้ลงไปนะ แอป Paydi ซึ่งจะเป็นสินเชื่อเงินด่วน คุณเข้าสู่แอปมาแล้วครั้งแรกคุณจะเจอหน้าตาประมาณว่าให้คุณอ่านทำความเข้าใจ ถ้าคุณยอมรับคุณก็กดตกลงทุกอย่างก็จะดำเนินต่อไป แต่ถ้าคุณไม่ยอมรับคุณกดยกเลิก ทุกอย่างก็จะจบ สำหรับใครที่กดตกลงนะ ให้คุณกดไปที่ในหน้าของฉัน ก็จะเป็นการกดเข้าสู่ระบบหรือไม่ก็ลงทะเบียน ใครที่ไม่เคยลงทะเบียนก็กดลงทะเบียนสมัย ส่วนใครที่เคยลงทะเบียนแล้ว คุณก็เข้าสู่ระบบได้เลย หากใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียน คุณก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือ กดขั้นตอนถัดไประบบก็จะส่งรหัสพินหกหลักมาให้ คุณก็ใส่รหัสลงไปแล้วก็ตั้งรหัสผ่าน จากนั้นก็กดยืนยัน เมื่อพร้อมแล้ว วิธีการขอสินเชื่อถ้าเกิดว่าใครอยากจะกู้เงินนะ ไปที่เงินกู้ เลือกยอดเงินกู้ยอดที่คุณต้องการเลยนะ กรอกข้อมูลลงไปให้ครบ แล้วก็กดส่งใบสมัครสินเชื่อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการขอกู้เงินสำเร็จ ระหว่างนี้ก็รออย่างเดียวแล้วแหละ รอให้เขาตรวจสอบ หนึ่งถึงสาม วัน อาจจะช้าอาจจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับความถูกต้องความชัดเจนของเอกสารที่คุณส่งไปด้วย นอกจากสินเชื่อเพดีตัวนี้แล้วเขาก็ยังมีสินเชื่อเพดีแบบ พลัส ด้วยนะ ซึ่งในส่วน พลัส ตัวนี้เนี่ยข้อดีคือว่าระยะเวลาในการกู้เนี่ยมันนานขึ้นแล้วก็ยอดเงินก็สูงกว่าก็คือสูงสุดเนี่ย สองหมื่น บาท เพียงแต่ว่าตัวนี้เขาจะให้เฉพาะลูกค้าเก่า หมายถึงว่าถ้าคุณได้สินเชื่อเพดีตัวนี้แล้วนะ คุณมีโอกาสเป็นลูกค้าเก่าแล้วเนี่ย คุณก็ต้องมีเครดิตดี ถามว่าคุณจะมีสิทธิ์ที่จะกู้แบบเพดีพัทได้เมื่อไหร่อย่างไร อันนี้คุณสามารถจะสอบถามกับทีมงานของเขาได้เลย